พาทุกคนไปดู Do Kwon นะฮะ Do Kwon เนี่ยก็ได้รับการประกันตัวเรียบร้อยแล้วนะครับศาลมอนเตเนโกรอนุญาตให้การประกันตัวนะครับโดยที่เอาหลักทรัพย์มาค้ำไว้เพียบเลยนะครับก็ประมาณสัก สี่แสน ยูโรนะครับที่จะต้องจ่ายมาแล้วก็สามารถออกไปได้แต่ว่ายังอยู่ในการควบคุมนะฮะอยู่ในการควบคุมของตำรวจอะไรเงี้ยเราต้องมารายงานตัวอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือศาลมอนเตเนโกรพิพากษามานะครับน่าสนใจแล้วกันนะไม่ใช่อีกทีหนึ่ง Do Kwon ไปโผล่อีกประเทศหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> ปล่อยตัวแบบนี้นะเสียวเลยนะอีกทีหนึ่งหาตัวไม่เจอแล้วนะฮะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคพาไปดูอีกนิดนึงครับ Brave นะฮะ Brave ก็มีการ launch automatic เอ็น เอฟ ที pinning นะฮะก็เอ่อเอาใจสาย เอ็น เอฟ ที นะครับข่าวแบบนี้ดูจืดไปเลยนะหลังจาก Binance โดนฟ้องนะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะเป็นเรื่องของการ provide ตัว security นะก็ใช้เทคโนโลยีของ Filecoin นะมาเข้ามาจับด้วยนะฮะเรื่องของการทำให้เออเขาเขาอ้างว่าจะทำให้มีการจัดเก็บไอตัว metadata นะ store metadata ของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยเพื่อให้แฮกเกอร์เนี่ยมาดูข้อมูล เอ็น เอฟ ที ของคุณได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ระบบของ เอฟ วี เอ็ม นะของ Filecoin เข้ามาดูแล security ตรงนี้นะครับ